ไปครับเราเตรียมของนะครับ อันนี้หมายเรานะครับนี่
เออดิเพียงไปเฮ็ด
อันนี้น้ำหอมเรานะครับ
หัว นำพวกหนูนี่
ไปครับเดี๋ยวเตรียมของกัน
เฮ็ดหัวบ่ต้องไปใส่อะไร39 35แล้ว
นี่นะครับ หมายของเราก็จะดูประมาณนี้นะครับ ก็จะมีหญ้ารกหน่อย เป็นขอบบ่อขอบสระ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับว่ามีหรือเปล่า ก็ การดูนะครับ การดูหมายก็ ป่าอ้อยตอที่มันจะมีหญ้าเยอะนะครับ แล้วจะมีต้นอ้อยล้มนะครับนี่ ต้นอ้อยก็จะล้มนะครับ โอ้โหนี่ครับ รอยหนูนะครับกัดนี่ เราเจอรอยแล้วนะครับ รอยกัดใหม่นะครับ กัดไม่เหลือเลยครับเราก็ดักไว้แล้วนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูอันต่อไปครับ ตอนนี้ก็เวลาตี 4นะครับ เรา ออกเก็บแล้วนะครับ จะต้องไปทำงานต่อนะครับตอนเช้า ก็เดี๋ยว ไปลุ้นกันนะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า เสียงป่าอ้อยมันจะเงียบๆหน่อยนะครับ ปกติป่าอ้อยถ้าหนูเยอะก็จะมีเสียงนะครับจะมีเสียงกัดต้นอ้อยนะครับ แต่นี่เงียบนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะโดนหรือเปล่า โอ้โหเสียงเงียบมากเลย ท่านผู้ชม รอยกัดอ้อยใหม่นะครับ กัดอ้อยใหม่ๆนะครับ พร้อมขี้เลย สรุปแล้วยังไงดี ดักไว้แค่อันเดียวนะครับ เลยไม่แน่ใจเลย โอ้โหรอยกัดอ้อยใหม่เยอะนะครับนี่ โอ้โหโดนนะครับ นี่ครับ นึกว่าจะไม่โดนนะครับ โดนแล้ว เดี๋ยวไปดูอันต่อไปนะครับ รู้สึกว่าจะรกมากเลยนะครับนี่ ไปทางไหนดี ดักไว้ไหนวะ รอยกัดอ้อยใหม่เยอะนะครับ โอ้ โดนอีกแล้วนะครับนี่ อันนี้ก็โดนนะครับ แต่ตัวไม่ใหญ่นะครับตัวนี้ ไปดูอันต่อไปนะครับ โอ้พี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ย จัมโบ้จัมโบ้ นี่พี่น้องเห็นไหมนี่ โอ้จัมโบ้ครับจัมโบ้ โอ้ นี่